สิ้นสุดการรอคอยกับเมาส์ gaming ในฝันของ Pro Player เมาส์ Logitech G Pro X Superlight ทู C Compact ที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อเล่นเกม แต่มันคือส่วนหนึ่งของร่างกายที่ดึงศักยภาพของ Pro Player ออกมาได้อย่างสูงสุด เมาส์ตัวนี้ถูกออกแบบร่วมกับนักกีฬา e-sport กว่า เจ็ดสิบห้า คนทำให้รูปทรงของมันเหมาะกับการจับแบบกระชับมือ และเป็นธรรมชาติที่สุด และมีน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อแค่ ห้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นนะครับทำให้การใช้งานสะบัดข้อมือได้รวดเร็วแม่นยำไม่รู้สึกเมื่อย ด้วยขุมพลังเซ็นเซอร์ Hero สอง ที่ดีที่สุดในโลกและมีความแม่นยำสูงถึง สี่หมื่นสี่พัน ดี พี ไอ ไม่ว่าจะการขยับช้าหรือเร็วไม่มีทางพลาดทุกการเคลื่อนไหว ปุ่มคลิกใช้สวิตช์ Light Force ผสานความเร็วของเทคโนโลยี optical การกดผ่านจุดตัดของแสง เข้ากับความรู้สึกการคลิกแบบ Mechanical ดั้งเดิม ทำให้การกดตอบสนองไว ทนการกดไม่เบิ้ล และได้feeling ในการกดเฉียบคมแบบสุดๆ เชื่อมต่อไร้สายด้วยเทคโนโลยี Lightspeed แปด กิกะเฮิรตซ์ ที่เสถียรและเร็วที่สุดด้วยการส่งสัญญาณ แปดพัน ครั้งต่อวินาที หรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า มิลลิวินาที ทำให้รู้สึกเหมือนใช้เมาส์มีสาย เสถียรสุดๆ แบตอึด ใช้งานต่อเนื่องได้ เก้าสิบห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แถมรองรับ Type C และการชาร์จแบบไร้สายด้วย Logitech PowerPlay สอง สรุปโดยรวม Logitech G Pro X Superlight ทู C Compact ทำมาเพื่อนักเล่นเกมระดับ Pro Player ที่ต้องการเมาส์ขนาดกระทัดรัดเหมาะมือและมีความแม่นยำสูง เพื่อปลดล็อกศักยภาพร่างทองในตัวคุณออกมา แล้วทุกคนใช้เมาส์ตัวไหนกันอยู่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง HANDRISER เอาไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ